สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านนะคะ คลิปนี้นะคะนี่ก็มีเคล็ดลับนะคะในการเลี้ยงบอนสีให้สวยข้ามปีนะคะ โดยไม่มีการพักหัวค่ะ นี่ก็ใช้วิธีนี้นะคะ ง่ายๆค่ะทุกคนดูแลบอนสีของนี้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำง่ายๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีน้ำหมักปุ๋ยคอกค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ น้ำนะคะก็หนึ่งบัวรดน้ำค่ะ